คุณหลวงนะฮะ
อืม
เนี่ยฮะเห็นเกลือไหม ผมกำลังจะทำมะนาวดอง สนใจไหมครับ
สูตรเจ้าคุณหลวง
ฮะสนใจไหมครับถ้าสนใจติดตามนะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใช้เกลือก็ได้นะใช้น้ำทะเลได้ไหม ใช้น้ำทะเลแทนได้ไหม
น่าจะได้นะแต่จะกินได้ไม่ได้ไม่รู้
ได้ใช่ไหม ไม่รู้นะฮะอันนี้มะนาวนี่มะนาวพันธุ์อะไรเนี่ย
แป้นลำไพ
เนี่ยเป็นลำไพ
จากบ้านแพ้วเลยนะเนี่ยโอ้
นะ เนี่ยจากบ้านแพ้วมาไกลนะครับพี่น้อง
อืม
นะฮะเดี๋ยวนี้เราสาธิตวิธีการนะครับขั้นแรกเราก็ล้างมะนาวนะแล้วก็ใส่โหลเนาะ
ครับ
ถ้าไม่มีโหลก็ใส่ไหก็ได้นะครับ
ได้
ถ้าไม่มีไหก็ใส่หม้อนะคือสรุปว่าใส่ภาชนะแล้วกันนะครับ
นั่นเนี่ย
นะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะลอยๆนิดๆนะถ้าน้ำมากไปนี่เสียไหมไม่เสีย
อืม ไม่เสีย
นะฮะแต่มันจะเปลืองเกลือ
เกลือเปเกลือ
นะฮะเราก็พยายาม save ต้นทุนไว้นะครับพอใส่ล้างเสร็จน้ำใส่เสร็จเราก็เท
เกลือลงไปเลยไม่ต้องกลัวเค็ม
เกลือใส่ลงไป อันนี้เกลือนี่ผมใส่โลนึงนะ ใส่โลนึงนะครับนี่
อืม
ถังหนึ่งประมาณสัก
20 ลูก
20นะได้ประมาณนั้นใส่เกลือไปนะครับแล้วไม่ต้องไปตั้งไฟนะ บอกกันก่อนเลย
มาห้ามตากแดด
นะครับเนี่ยใส่เกลือใส่ไปเรื่อยๆนะฮะใส่หมดโลเลยเขาบอกยิ่งเค็มยิ่งดี
ใส่ไปเลย อืม ยิ่งดี
นะฮะยิ่งเค็มยิ่งดี นะครับ
และสูตรนี้ไม่ต้องกลัวเป็นเชื้อรา
ไม่มีเชื้อรา
ไม่มีเชื้อรา
นะเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะพอตั้งพอใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปตั้
ไว้ที่ร่มนึงเออสัก 20 วัน
งไว้ในร่ม นะไว้ในร่ม ไม่ต้องตากแดดนะเอาประมาณสัก 15-20 วันเนาะ
ครับ
นะพอตั้งเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นนะเราเอาแค่นี้นี่คือว่าเป็นเทคหนึ่ง
อืม นี่
<laughs> สนใจใช่ไหมฮะถ้าสนใจติดตามนะครับ
เบอร์โทร
นะครับนะฮะ
เบอร์โทร
นะครับ ติดตามมาที่เฟซของผมเลย
เจ้าคุณหลวง
นะ เจ้าคุณหลวงนะครับอันนี้เป็น sample นะเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกคือตอนนี้นะครับโควิดมันมาแรงเหลือเกินเราก็พยายามจะเอามะนาวดองเนี่ยนะมาตีโควิดนะครับพอมะนาวดองได้ผลนะครับเราก็จะมีเศรษฐกิจที่ดีนะฮะพอมีเศรษฐกิจที่ดีความเป็นอยู่ของพวกเราก็ดีนะฮะ
เช่น ช่วยโควิด ใช่ใช่
วันนี้ผมกับน้องตุ่นนะเนี่ยตุ่นพจนานะมาเองด้วยมาด้วยตัวจริงนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ20วันเรามาพบกันว่าขั้นตอนต่อไปของมะนาวดองเป็นอย่างไรครับโชคดีครับ
มาเจอ นี่
มันไม่กดแล้ว
แน่นอนจริงๆ